สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิรศักดิ์ชัดทุกลีกอยู่กับผมตั้มจิรศักดิ์คืนวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้ผมรวบรวมข้อมูลมาฝากเพื่อนๆ 3 คู่ดังเหมือนเดิมครับ คู่แรกไปลุยกันที่พรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องทำศึกกับคริสตัลพาเลซคู่ที่ 2 ข้ามไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของไมนซ์05 ปิดท้ายกันที่ลาลีกาสเปนเรอัลมาดริดไปเยือนอาลาเบส สำหรับวันนี้รายการค่อนข้างเยอะ ทัศนะคู่อื่นๆ นอกเหนือจาก 3 คู่นี้ ผมจะสรุปข้อมูลก่อนเตะ แล้วส่งให้ที่บ้านเขียวนะครับ เจอกันที่ @tj ตอง7เข้ามาทักทายรับข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เตะเวลา 3 ทุ่มตรงครับ มาดูหน้าเสือก่อนเลยครับ ตลาดเปิดมาให้ซิตี้มีกำแพง 0.5 เท่านั้นเอง ถือว่าน้อยผิดปกตินะครับสำหรับมาตรฐานเรือใบสีฟ้า ส่วนกำแพงรวมสูงต่ำเปิดไว้ที่ 2.75 ตลาดยังมองซิตี้เหนือกว่า แต่ก็ให้เครดิตเจ้าบ้านอย่างพาเลสไว้สูงมากครับ เพราะฟอร์มปัจจุบันพาเลสภายใต้โอลิเวอร์กลาสเนอร์นั้นไม่ธรรมดา พาเลสตอนนี้บินสูงถึงอันดับ 4 ของตารางครับ 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการชนะ 7 เสมอ 1 แพ้แค่ 2 ประตูได้เสียบวก 12 ถือว่าสมดุลดีเยี่ยม เกมในบ้านไม่แพ้หนักไปทางเสมอ แข่ง 7 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 1 6 นัดหลังสุดในลีก พวกเขาเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำ เกมรับเสียแค่ 5 ประตูจาก 6 นัด จุดเด่นคือแพ้ยากครับ เวลาเจอทีมใหญ่พาเลสมักจะแพ้แค่เฉือนๆหรือยันเสมอได้บ่อย ทำให้คนที่เชียร์พาเลสเข้าวินได้ถึง 70%ในช่วงหลัง ข้ามมาฝั่งเรือใบสีฟ้ากันบ้างครับซิตี้อยู่อันดับ 2 ของตาราง ผลงาน 10 นัดรวมทุกรายการ ชนะ 8 แพ้ 2 สถิติ 10 นัดหลังสุดซิตี้ยิงเยอะจริง เฉลี่ยเกือบ 3 ลูกต่อนัด แต่เกมรับก็เสียเยอะเหมือนกัน เฉลี่ย 1.4 ลูกต่อนัด แต่จุดที่น่าสังเกตคือ ฟอร์มเยือนถือว่าแกว่งครับ ชนะ 3 แพ้ 3 จาก 7 นัด ภาพรวมตอนนี้คือซิตี้เป็นบอลบุกดุแต่หลังหลวมครับ สภาพความพร้อมของทีม ฝั่งพาเลสตัวหลักหายไปพอสมควร ทั้งชาดี้ ลีอาร์ด เดเนียมุนจอส และอิสเมลาซา ทำให้แดนกลางต้องใช้วอลตันคู่กับคามาดะ และวิงแบ็คขวาอาจต้องขยับริชาร์ดมาเล่นแทน ซึ่งอาจจะลดความอันตรายในการสวนกลับริมเส้นลงไปบ้าง แต่ฝั่งซิตี้นี่สิครับ เรื่องใหญ่กว่า การขาดจอห์นสโตนยังพอถูไถ แต่การขาดโรรี่คือหายนะของเป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างแท้จริง ไม่มีโรรี่สมดุลรับรุกของซิตี้เสียทันทีครับ การป้องกันการโต้กลับหรือการคุมจังหวะจะลดประสิทธิภาพลงชัดเจน แถมโควาซิชก็ยังเจ็บอยู่ทำให้เป๊ปต้องถอยโฟเดนลงมาต่ำหรือใช้ดาวรุ่งช่วยประคอง ในส่วนของรูปเกมวันนี้ซิตี้จะครองบอลบุกตามสไตล์ประมาณ 60%ขึ้นไปแน่นอน เวลาบุกเป๊ปจะดันกวาดิโอเข้าในเป็น 3-2-5 ทิ้งโดกูกับแบร์นาโดซิวาทางริมเส้นสุดขอบ โดยมีฮาลันค้ำหน้าเป้ารอชาร์จ ตัวอันตรายช่วงนี้คือโดกูครับสถิติบอกว่าเขาสร้างโอกาสจาก Open Play ได้มากที่สุดในยุโรปช่วงนี้ การดวลตัวต่อตัวของโดกูคือกุญแจสำคัญ ส่วนพาเลซจะมาในแผน 3-4-2-1 เวลาตั้งรับจะถอยเป็น 5-4-1 อัดแน่นหน้ากรอบเขตโทษ แผนของกลาสเนอร์คือปิดพื้นที่ให้แน่นแล้วรอตัดบอล สาดยาวให้เอ็นเคเทียหรือมาเตต้าหรือแทงออกข้างให้ปีกวิ่งแข่งกับแนวรับซิตี้ที่ดันสูง จุดที่น่ากลัวของพาเลซคือลูกเตะมุมและฟรีคิก ซิตี้ช่วงหลังเสียประตูจากลูกตั้งเตะบ่อย แล้วพาเลซมีตัวหม่งดีๆเยอะ ซิตี้เกมรุกกำลังเข้าฝัก แต่การไม่มีโรดรีทำให้หลังบ้านเปิดกว้าง พาเลซที่เล่นในบ้านเหนียวแน่น มีโอกาสยิงสวนได้แน่ๆ เกมนี้ผมมองว่ารูปเกมจะสูสีมากกว่าชื่อชั้น ซิตี้มีโอกาสชนะสูงกว่า แต่คงไม่ใช่งานง่ายที่จะยิงขาด หรือเผลอๆอาจจะจบเสมอแบบมีสกอร์ครับ ผมเลือกอยู่ฝั่งบอลรองที่สู้ยิบตา มาต่อกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมบ๊วยไมนซ์05 เตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ตลาดเปิดมาแบบไม่เกรงใจทีมเยือนเลย บาเยิร์นมีกำแพง 2.75 ส่วนกำแพงสูงต่ำขยับไปที่ 4 ลูกเต็มๆ ราคานี้บอกชัดเจนว่าตลาดมองเห็นภาพยิงไส้แตก บาเยิร์นปีนี้ภายใต้แวงซองกัมปานีคือเครื่องจักรสังหารครับ ผลงานในลีก 13 นัด ชนะไป 12 นัด โดยเฉพาะในบ้านชนะรวด 7 นัด 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการ พานักลงทุนเข้าวินที่ 60% ตัดภาพมาที่ไมนซ์05 อยู่อันดับ 18 บ๊วยของตาราง แข่ง 13 นัดชนะได้แค่เกมเดียว เกมรับรั่วที่สุดในลีก เสียประตูเฉลี่ย 1 ลูกครึ่งต่อนัด เกมรุกก็ฝืดสนิท 5 นัดหลังสุด ยิงคู่แข่งได้แค่ 2 ลูก สภาพทีมวันนี้ยิ่งแย่หนักครับ ตัวเจ็บเพียบทั้งกองหลังและผู้รักษาประตูมือหนึ่ง แถมยังมาติดโทษแบนอีก 2 คน รูปเกมคงเดาไม่ยากครับบาเยิร์นจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ดันไลน์สูง pressing จนไมนซ์หายใจไม่ออก ลูกตั้งเตะเตะมุมก็เป็นอาวุธหนัก เพราะกองหลังบาเยิร์นตัวใหญ่ทุกคน ส่วนไมนซ์คงต้องเล่นแผนรถบัส 5-3-2 อุดหน้าปากประตูตัวเองแล้วรอโต้กลับ แต่ด้วยคุณภาพนักเตะที่เป็นรองมหาศาล และเป็นชุดสำรองซะเยอะ การจะต้านเกมรุกที่หลากหลายของบาเยิร์นให้ครบ 90 นาที ดูแล้วเป็นไปได้ยากมากครับ เกมนี้ผมมองว่าบาเยิร์นจะพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียว แต่ด้วยกำแพง 2.75 ดูแพงไปสำหรับนัดนี้ ไมนซ์เตรียมตัวมาอุดอย่างเดียวอยู่แล้ว ไมนซ์แพ้แน่ แต่คงไม่ขาดถ้าไม่เสียลูกแรกเร็วเกินไป ผมขอขัดสถิติอยู่ฝั่งไมนซ์ครับคู่นี้ ลุ้นอุดให้ได้นานที่สุดครับ ปิดท้ายกันที่ลาลีกาสเปนครับ อาลาเบสจะเปิดบ้านรับเรอัลมาดริดเตะกันเวลาตี 3ของบ้านเรา คู่นี้ตลาดเปิดมามาดริดมีกำแพง 0.75 ถือว่าต่อน้อยนะครับถ้าเทียบกับชื่อชั้น แต่นี่ตลาดลดความเชื่อมั่นลงมา เพราะปัญหานักเตะเจ็บของชุดขาว ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 ครับ มาดูสถานการณ์ของทั้งสองทีมกันครับ เจ้าบ้านอาลาเบสอยู่อันดับ 11 กลางตาราง ฟอร์มช่วงหลังถือว่าใช้ได้เลยครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 5 แพ้ 4 จุดแข็งคือเกมในบ้าน 8 นัดในบ้านเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัด แนวรับเหนียวแน่นพอสมควร เสียประตูน้อย สไตล์การเล่นคือบอลเคี่ยว รับแน่น รอสวน ซึ่งมันจะเป็นของแสลงของทีมใหญ่ที่บุกเพลินๆ มาดูฝั่งราชันชุดขาวกันบ้างครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 2 ของตาราง แข่ง 16 นัดชนะไปถึง 11 นัด ผลงานนอกบ้าน 9 นัดแพ้แค่นัดเดียว 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะ 4 แพ้ 3 เสมอ 3 แต่วันนี้มาดริดมีรายชื่อตัวเจ็บยาวเป็นหางว่าวเลย รูปเกมที่คาด มาดริดจะครองบอลบุกตามสไตล์ โดยใช้วาเวเดกับเซบายอสคุมจังหวะตรงกลาง และให้วินิซิอุสใช้ความสามารถเฉพาะตัวทางกราบซ้าย แต่ปัญหาคือการไม่มีแบ็กธรรมชาติทำให้เกมริมเส้นจะขาดสมดุล การเติมเกมบุกหรือการลงมาช่วยซ้อนเกมรับจะทำได้ไม่ดี ฝั่งเจ้าบ้านจะมาในระบบ 4-1-4-1 เน้นตั้งรับลึกปิดพื้นที่ตรงกลาง แล้วใช้จังหวะฉาบฉวย โจมตีไปที่แบ็กจำเป็นของมาดริด พวกเขามีกองหน้าอย่างโบเย่ที่เล่นลูกกลางอากาศดี เตรียมรอโหม่งจากการครอสริมเส้นได้เลย ถ้าเจ้าบ้านขึ้นนำก่อน มาดริดจะเหนื่อยหนักแน่นอน ผมมองว่าสภาพทีมมาดริดพิการพอสมควร โดยเฉพาะแนวรับ เกมนี้ราชันชุดขาวหืดจับแน่นอน เผลอๆอาจจะทำได้แค่เสมอ หรือเบียดชนะแบบหืดขึ้นคอ แต่ผมขออยู่ฝั่งมาดริด เชื่อใจในกึ่นของอาลอนโซไม่พาทีมมาแพ้แน่ๆครับ สรุปการบ้านคืนนี้ คู่แรกแมนซิตี้เจอกับพาเลส ผมอยู่ฝั่งบอลรองพาเลส คู่ที่2บาเยิร์นมิวนิกพบกับไมนซ์อยู่ฝั่งไมนซ์แพ้ไม่น่าเกิน 2 ลูก คู่ที่ 3 อาลาเบสเจอกับเรอัลมาดริดเชื่อใจอาลอนโซเบียดเอาชนะได้ครับ และสำหรับทรรศนะคู่อื่นๆ ทีมไหนเน้น ทีมไหนประกอบชุด ผมจะสรุปข้อมูลให้ก่อนเตะ แล้วส่งให้ที่บ้านเขียวนะครับ เจอกันที่ @tj ตอง7เข้ามารับข้อมูลกันได้เลยครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลประจำค่ำคืนนี้ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุข สวัสดีครับ